สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูไมค์เอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาก่อนหน้านี้ คงจะได้หัวข้อโครงงานที่อยากจะทำกันแล้วแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าแต่ละกลุ่มจะวางแผนกันไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะเนี่ย แล้วหัวข้อที่ครูมาจะสอนในวันนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับโครงงานของเรายังไงนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราลองไปทำแบบทดสอบก่อนเรียน และดูวัตถุประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย จะได้คะแนนเยอะหรือคะแนนน้อยก็ไม่เป็นไร ก็เรายังไม่เคยเรียนนี่นา แต่หลังจากเรียนคลิปวิดีโอนี้จบ ครูไม้มั่นใจว่าทุกคนจะได้คะแนนสูงขึ้นแน่นอน มาค่ะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่า เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าการเขียนเค้าโครงของโครงงานคืออะไร และมันมีประโยชน์ยังไง ไปดูกัน การเขียนเค้าโครงของโครงงานก็คือ การเขียนโครงร่าง รายละเอียดต่างๆ เพื่อนำเสนอโครงงานแก่คุณครูที่ปรึกษาโครงงาน หลังจากที่โครงงานผ่านการพิจารณาแล้ว โครงร่างของโครงงานตัวนี้จะช่วยให้เด็กๆวางแผนการทำโครงงานได้อย่างมีลำดับ มีขั้นตอน และมีเหตุผลยังไงล่ะคะ แล้วการเขียนเค้าโครงของโครงงานจะต้องประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างล่ะ หัวข้อหลักๆของการเขียนเค้าโครงของโครงงานประกอบไปด้วย สิบเอ็ด หัวข้อหลักด้วยกัน เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า ชื่อโครงงานเป็นสิ่งสำคัญประการแรก เพราะชื่อโครงงานจะช่วยเชื่อมโยงความคิดไปถึงวัตถุประสงค์การทำโครงงาน และควรกำหนดชื่อโครงงานให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักด้วย อีกนัยยะหนึ่ง ควรเขียนให้ตรงกับเรื่องที่จะทำ ควรเขียนให้สั้น กระทัดรัด ชัดเจน และใช้ข้อความที่มีความหมาย เฉพาะเจาะจงว่าจะศึกษาอะไร ควรเป็นชื่อที่เร้าความสนใจ หัวข้อที่สอง ชื่อผู้จัดทำโครงงาน การเขียนชื่อผู้รับผิดชอบโครงงานเป็นสิ่งที่ดี เพื่อจะได้ทราบว่าโครงงานนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของใคร และสามารถติดตามได้ที่ใด โดยต้องระบุชื่อคณะนักเรียนที่ทำโครงงานทุกคน หัวข้อที่สาม ชื่อครูที่ปรึกษาโครงงาน การเขียนชื่อผู้ให้คำปรึกษาเป็นการให้เกียรติยกย่อง รวมทั้งขอบคุณที่ได้ให้คำแนะนำในการทำโครงงานจนบรรลุเป้าหมาย โดยระบุชื่อครูที่ให้คำแนะนำปรึกษา อาจจะเป็นครูประจำรายวิชาหรือครูท่านอื่น หรือผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาได้ หัวข้อที่ สี่ หลักการ เหตุผล แนวคิด ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การเขียนที่มาและความสำคัญของโครงงาน คือการอธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วได้อะไร หากไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร ซึ่งมีหลักการเขียนคล้ายกับการเขียนเรียงความทั่วๆไป คือมีส่วนคำนำ ส่วนเนื้อเรื่อง และส่วนสรุป หัวข้อที่ ห้า วัตถุประสงค์ของโครงงาน การเขียนวัตถุประสงค์ต้องเขียนให้ชัดเจน อ่านเข้าใจง่าย สอดคล้องกับชื่อโครงงาน สามารถตั้งสมมติฐานทำการทดสอบได้ หากมีวัตถุประสงค์หลายประเด็นให้ระบุเป็นข้อๆ หัวข้อที่ หก สมมติฐานการศึกษา การเขียนสมมติฐานของการศึกษา เป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ผู้ทำโครงงานต้องให้ความสำคัญ เพราะจะทำให้เป็นการกำหนดแนวทางในการออกแบบการทดลองได้ชัดเจนและรอบคอบ ซึ่งสมมติฐานก็คือ การคาดคะเนคำตอบของปัญหาอย่างมีหลักและเหตุผล ตามหลักการ ทฤษฎี รวมทั้งผลการศึกษาของโครงงานที่ได้ทำมาแล้ว หัวข้อที่ เจ็ด ขอบเขตของโครงงาน การกำหนดขอบเขตของการทำโครงงานทำให้ได้ผลการศึกษาที่น่าเชื่อถือ ซึ่งได้แก่การกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ตลอดจนตัวแปรที่ศึกษา หัวข้อที่ แปด วิธีดำเนินโครงงาน การเขียนวิธีดำเนินโครงงานจะต้องระบุกิจกรรมที่ต้องทำให้ชัดเจน ว่าจะทำอะไรบ้าง เรียงลำดับกิจกรรมก่อนและหลังให้ชัดเจน หัวข้อที่ เก้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ การเขียนผลที่คาดว่าจะได้รับ ต้องคาดคะเนเหตุการณ์ได้ว่า เมื่อทำโครงงานสิ้นสุดลง ใครจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์อย่างไร และได้รับมากน้อยเพียงใด ผลที่ได้รับสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการศึกษาหรือไม่ หัวข้อที่ สิบ แผนเวลาปฏิบัติงาน การทำโครงงานจะต้องกำหนดตารางเวลาดำเนินงานทุกขั้นตอน เพราะการทำตารางเวลาจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินโครงงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะต้องระบุรายละเอียดลงไปว่า ในแต่ละสัปดาห์จะทำอะไร หรือมีการวางแผนทำกิจกรรมอะไร จะใช้เวลานานเท่าใด จะทำสถานที่ใด และใครเป็นผู้รับผิดชอบ และหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่ สิบเอ็ด เอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิง คือรายชื่อเอกสารที่นำมาอ้างอิง เพื่อประกอบการทำโครงงาน ตลอดจนการเขียนรายงาน ควรเขียนตามหลักการที่นิยมกัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจถึงวิธีการเขียนเค้าโครงของโครงงานกันบ้างหรือยัง แต่จะเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะ จะต้องลงมือเขียนเองได้ด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าการเขียนเค้าโครงของโครงงาน จะทำให้เราสามารถวางแผนการทำโครงงานได้อย่างมีลำดับ มีขั้นตอน มีเหตุผล ครูไมค์หวังว่าโครงงานของเด็กๆทุกกลุ่มจะผ่านการพิจารณานะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป ครูไมค์มีตัวอย่างของการเขียนเค้าโครงของโครงงานมาฝากเด็กๆ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการเขียนโครงงานของกลุ่มตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆ